ช่องคนหาปลา Channel สวัสดีครับ <laughs> วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับน้าจักรนะครับ ช่องคนหาปลานะครับ ก็ จะพาท่านผู้ชม ออกเดินทางไปยิงปลาที่ อ่าหนองหลวงนะครับอ่าหนองหลวงอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะมาลัดเลาะตามชายป่าชาย อ่าชายหนองกันไป เจอตรงไหนขึ้นได้ก็ขึ้นนะครับ ผ่านตรงไหนเหมาะเห็นว่าทำเลดีน่าจะมีปลาก็ จะทำการ ขึ้นซุ่มแรงยิงนะครับ โอเค ก็ เจอกันอีกทีหน้าหมายครับตอนนี้มาพร้อมกับ ท้องฟ้าที่มืดครึ้มนะครับ ไม่ แสงตะวันไม่มีเลยแสงตะวันไม่มีเลย มืดมาก ก็ แทบจะไม่มี อ่าท้องฟ้าสีฟ้าให้ เป็นประกายแสงแดดลงมาหาตัวปลาแล้ว มาแบบเสี่ยงดวงกันไป โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีหน้าหมายแล้วกันครับ ไม่เฮ้ย หมิ่นไปหน่อย ไม่โดนครับ ไกลลั่นไปหน่อย ไม่ทันได้นี่ ไม่ทันได้เล็งครับ ไกลมินไป แตะนิดดึงไปตุ้มเลยครับ ก็เรียบร้อยไม่โดนครับช่อนตัวนี้ ช่อนนะครับตัวสักข้อมือครับไม่ใหญ่มาก อ๋ออยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่นั่นนะอยู่นั่นอยู่อยู่นั่นอยู่ อ๋อไปแล้วครับเรียบร้อย โอ้ย ปลาช่อนครับไหลมาจากช่วงนู้นนะครับ ตัวประมาณข้อมือครับ ครึ่งโลครับครึ่งโลในได้ครึ่งโล ไม่โดนนะครับ <laughs> ไกลมิ่นไปหน่อยครับ พลาด พลาดครับพลาด <laughs> เงียบแล้วแดดไม่มีครับปลาไม่ขึ้นเลยครับไม่ลอยไม่วิ่งเลยครับปลา ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยว จะนั่งดูอีกสักพักนะครับถ้าไม่มีผลงานไงก็เดี๋ยวให้กลับบ้านแล้วครับ โอเคครับผม โดนครับโดน นู่นเลยครับนู่นเลย วิ่งไปแล้วครับ โอ้ยวิ่งไปสักไกลเชียว ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณโลนะครับนู่น อยู่ลึกนะครับตัวนี้ รถหลังหน่อยครับเชียว ฮึบ กำลังสวยครับไซส์ ไซส์กำลังกินเลยครับท่านผู้ชม โอ้โดดหลัง เออ เกือบไม่โดนนะครับนี่เผื่อเป็นศอกแล้วนะครับนะ โลครึ่งครับได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ นะครับ โลครึ่งครับได้ <laughs> เฮ้ยกว่าจะได้ตัวเล่นเราเหนื่อยแล้วครับ นั่งเฝ้ามานานแล้วตัวนี้ ก็ได้เรื่องครับไซส์ กำลังอร่อยแล้วไซส์นี้ <laughs> ไซส์กำลังกินเลยครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะสักครู่ครับ ก็วิธีการแกะก็ ถ้ามัน ย้อนออกยากก็นี่ครับ ถ้าย้อนออกง่ายก็ย้อน ส่วนย้อนไป แต่ถ้าย้อนออกไม่ได้ก็ นี่ครับนี่ง่ายอยู่ครับ ฟับ โอเค ได้เรื่องได้เรื่อง เก็บภาพนิดนึงครับ โอเคครับเราจะชมตัวต่อไปครับไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า <laughs> เราติดตามชมครับผม หมดเวลาครับสำหรับวันนี้ การเดินทางกลับบ้านแล้วครับปลาที่ได้ก็ หนึ่งตัวท้วนครับหนึ่งตัวท้วน เสียดายปลาช่อนครับโอ้ยิงไม่โดน ตัวเท่าข้อมือครับคอแปะซะเลยครับคอต้มเลยครับ แย่ ก็นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ ชอบคลิปแนวนี้นะครับยิงปลาหาปูหาปลานะครับก็ ฝากกดติดตามคลิปให้ทีนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันไป ปลาที่ได้ก็นี่ครับนี่ครับ นอนอ้าปากงาบงาบ นอนอ้าปากงาบงาบอยู่หน้ารถนะครับตัวก็ไซส์ประมาณ โลครึ่งนะครับประมาณโลครึ่งครับโลครึ่งโลหกโลเจ็ดประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ครับ กะด้วยสายตาครับกะ โดยประมาณครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับผมก็ ฝากนะครับ ช่องไว้ด้วยนะครับฝากช่องไว้ด้วยย้ำอีกทีก็ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยกดติดตามให้ที โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ